สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นนะครับผม มาเลาะ เบิ่งป่านะครับ ป่าปลาเขียว ผู้เฒ่าเพิ่นใส่ไว้ จักสิมานบ่บุ ได้กี่ตัวตา ได้กี่ตัวน่ะ ตัวเดียว <laughs> ยับเออ อ่าเนาะถูกปลาแล้ววะนั่น โอ้ได้ปลาแล้วครับตัวหนึ่ง ยอดมากเลย ปลาอะไรอ่ะ ปลามะเขือ <laughs> ภาษาเขมรก็ว่ายังไง ไตรกันตรับ <laughs> ปลามะเขือ นั่นนั่นนั่น อะไรมันตอดเหรอ ปลามันตอดเหรอ บรรยากาศบรรยากาศ บรรยากาศยามเย็นครับผม ตกปลากดครับนี่ตกปลากดจะได้ปลามะเขือ เยอะมาก คนหนึ่งก็ตกเบ็ดครับอีกคนหนึ่งก็เดินข้างล่างครับ <laughs> พี่สิมาน หมอหน่อยๆนี่มานครับนี่ ได้ปลามะเขือครับผม ได้กันตรับนะครับ <laughs> กองเชียร์ครับกองเชียร์ <laughs> ไปดูเด็กน้อยมันตกเบ็ดนะครับ
ได้
อย่าก้มนะเดี๋ยวมันจะตอดมอง รู้จักตอดมองไหม ได้ตัวเดียวเลยป่ะตา โอ้ <laughs> เออ <laughs> พอได้ปนดูเอาไปปน ใส่พริกกระเทียมเยอะๆหอมหลายๆ บรรยากาศดีครับพี่น้อง น้ำแรงมาก มีฟองด้วยครับ
มันไม่ติดมองมันไม่ติดตะไคร้
บรรยากาศยามเย็นครับผม ครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม